วันนี้แดกไม่อั้นพามาจัดหนักจัดเต็มกับเนื้อฉ่ำๆกันที่ร้านหม้อไฟหมาล่านะครับบอกเลยที่นี่เนื้อเขาเด็ดมากร้านที่พี่มาเขาชื่อว่าหม้อไฟซูดูนะครับบอกเลยร้านนี้อยู่ตรงเส้นรัชดาทุกคนใกล้ๆศาลพระพิฆเนศนะครับลง MRT ขึ้นมาเดินนิดเดียวก็ถึงแล้ว และสำหรับเมนูก็จิ้มสั่งในนี้กันได้เลยนะครับและที่สำคัญที่นี่ทุกคนมีน้ำจิ้มให้เลือกสรรกันเยอะมากจะทำแบบไหนชอบแบบไหนก็ได้เลยนะครับและของที่พี่จิ้มสั่งมาก็มาส่งแล้วนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนดูลายเนื้อนะสวยๆกันแบบนี้เลย โดยเฉพาะเนื้อออสเตรเลีย A5 นะทุกคนบอกเลยมันน่ากินมาก และในส่วนน้ำซุปพี่สั่งไป2แบบนะครับมีซุปกระดูกหมูและก็ซุปน้ำหม่าล่านะ ที่นี่เขาใช้มันวัวในการทำน้ำหม่าล่าด้วยนะทุกคนเข้มข้นมาก แล้วก็ถึงเวลาพร้อมลุยนะครับมีผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วย เปิดด้วยน้องไส้เป็ดก่อนเลยนะครับน่าจะเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะกินกับน้ำหม่าล่านะทุกคนบอกเลยมันเข้ากันมากนะ และน้ำจิ้มที่เราทำมาก็จะมีสูตรน้ำมันงาข้นๆหน่อยนะทุกคนมันเข้ากัน แล้วเราก็มาต่อที่เนื้อตัวนี้นะทุกคนเป็นแบบติดจานมาด้วยนะ เนื้อจะมีความนุ่มๆนะครับหรือถ้าใครไม่กินเนื้อก็สามารถสั่งเนื้อหมูมากินได้นะครับมีทั้งสันคอหมู3ชั้นสไลด์นะครับแล้วก็ยังมีเป็นพวกเบคอนหน่อยนะเอาไปจุ่มๆกับน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็จิ้มกินนะบอกเลยมันฟินแล้วก็ถึงที่เด็ดของทางร้านนะครับเป็นเนื้อออสเตรเลีย A5 นะทุกคนจุ่มลงไปชาบูนิดเดียวพอนะเอาแบบ medium rare หน่อยนะทุกคนกินเข้าไปมันจะนุ่มแล้วก็ละลายวับหายไปเลย หรือจะเป็นในส่วนเนื้อน่องลายก็มีนะครับทุกคนลงไปลวกเหมือนเดิมนะไม่ต้องนานทุกคนเนื้อมีความกรุบๆติดเอ็นหน่อยๆนะผักจากเนื้อก็มาต่อที่เต้าหู้ม้วนๆแบบนี้นะครับจุ่มลงไปแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วอ่ะพี่อย่างชอบในส่วนของพะโล้ก็จะมีพวกเท้าตุ๋นปีกตุ๋นนะอะไรพี่ชอบก็คือนี่เลยนะครับทุกคนไส้หมูตุ๋นนะทุกคนจิ้มกับน้ำจิ้มหม่าล่าบอกเลยนะมันดี มาลุยเนื้อออสเตรเลียวากิวกันต่อดีกว่าครับทุกคนพี่ขอแนะนำเลยนะใครที่ชอบกินเนื้อนะครับหรือเป็นเนื้อวากิวอะไรพวกนี้นะร้านนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะทุกคนบอกเลยมันดีมาก สวยงามมากเจ๋งกันสุดๆนะครับส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นเนื้อแกะสไลด์นะครับทุกคนสไลด์กันมาแบบบางๆเลยนะ เนื้อไม่มีกลิ่นนะครับกินกำลังดีเลย กินไปสักพักเริ่มเลี่ยนนะครับเราก็ขอยำแตงกวามากินแก้เลี่ยนกันหน่อยนะ แค่นี้ก็พร้อมลุยกันต่อแล้วจัดทั้งหมดกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมสั่งของหวานมากินกันด้วยนะทุกคนพี่สั่งมา2เมนูนะ เมนูนี้มีใครรู้บ้างว่าชื่ออะไรลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ ตัวข้างนอกจะเป็นแป้งกรอบๆนะจิ้มกับน้ำตาลแดงเขาหน่อยอร่อยดี ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นหมั่นโถทอดนะทุกคนจิ้มกับน้ำจิ้มนมข้นนะ ทุกคนมันหวานฉ่ำลงตัวนั้นมากค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านหม่าล่าหม้อไฟที่พี่ชอบมากๆเลยนะครับใครผ่านมาแถวรัชดานะพี่แนะนำให้แวะเลยนะครับโดยเฉพาะสายเนื้อถูกใจแน่นอน